สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ครับวันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาของตัว Mi ห้าที่ที่ทางร้านขายไปนะฮะแล้วมีปัญหาก็คือเข้าสมุดรายชื่อแล้ว error แบบนี้ฮะการที่ error แบบนี้เนี่ยก็คือเป็น Bug ของ รอม นั่นแหละฮะซึ่งเราหาวิธีแก้ก็คือไปที่ Play Store นะฮะโหลดแอปชื่อรายชื่อติดต่อแล้วก็โทรศัพท์ของ Google เนี่ยออกมานะฮะหลังจากออกมาได้เนี่ยคุณก็สามารถโทรศัพท์ได้แล้วนะฮะนดุดลองกดโทรดูแล้วด้วยนะฮะก็ สามารถใช้งานสามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ นี่ฮะอย่างเบอร์ ที่ทางร้านก็เบอร์นี้นะฮะก็กดได้เลยนะฮะรายชื่อติดต่อฮะก็จะมาหมดเลยนะฮะเวลาเราจะเอารายชื่อเข้าจากซิมนะฮะให้กดปุ่ม Recent App ค้างไว้ฮะอย่างนี้ฮะมันจะมีคำว่า เอ่อนำเข้าส่งออกนะฮะเราก็สามารถนำเข้ารายชื่อจากซิมการ์ดได้นะฮะมันก็จะเข้ามาตึ๊ดๆๆนะฮะประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็ยังไงใครที่จะมีปัญหาเรื่องของการใช้งานยังไงเดี๋ยวน่าจะได้ทำคลิปสอนการใช้ M I U I อีกหนึ่งเป็นคู่มือ M I U I เลยเพราะว่า ช่วงนี้คนก็ใช้เยอะขึ้นเนาะก็มีความงงมากขึ้นตรงไหนนะดุดรู้ก็จะช่วยกันแชร์นะฮะความรู้มีแบ่งปันฮะอะไรที่ถูกต้องผิดถูกยังไงเราแนะนำกันได้พูดจากันดีๆได้เนาะแล้วเจอกันสวัสดีฮะ